ทริปนี้นะครับ เราจะพาไปตะลุยออฟโรดที่ลาน UFO และบรรยากาศการแคมปิ้งสุดสวยที่ไร่ฝนเทียม จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่ลำตะคองนะครับ แล้วก็กำลังจะขึ้นไปยังผา UFO นะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งทริปนะครับ แล้วก็เราไปจบกันที่ไร่ฝนเทียมนะครับ แต่เช้านี้เรามาออฟโรดกันก่อนนะครับ ที่ผา UFO วันนี้ก็มากับเพื่อนฟุกนะครับ เพื่อนมัธยมนะครับ
ครับ
ก็มากันสองคนนะครับ ก็ของเต็ม
Tough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed. You just
ครับ เราก็มาตามแมปเรื่อยๆนะครับ ทางซ้ายเนี่ยหินเยอะ ส่วนทางขวาเนี่ยเขาบอกหน้าฝนเละมาก อยากลองดูก็ลองได้นะครับ ก็ ไม่รู้จะซ้ายหรือขวาครับ ซ้ายแหละ ลุยนะ
ลุย
ไปทางซ้ายนะครับ
ขึ้นทางตรงเลย
มันอยู่แล้วพี่ นี่อยู่ครัวปากดีครับ เขาบอกว่าต้องแวะที่นี่ก่อนถึงจะมาถูกทางนะฮะ
มาไม่แวะความแบบดีเนี่ยไปไม่ถึง UFO นะ
ไม่ถึง UFO นะครับ เขาบอกไปทางนี้ง่าย แต่ว่ารถพี่เนี่ยออฟโรดเนี่ย อย่าไปทางง่าย ต้องไปทางซ้ายมือพอไปได้นะครับ อีก สองจุดห้า กิโลครับ ก็จะเจอกรอเซโลโคราชนะครับ
Yes, you got a friend in me. Some of the people might be a little bit smarter than I am,
ขวาแล้วกัน คอมลง
เออคอมลองคอมลองคอมลอง
but none of them will ever love you the way that
ก็ลงมา survey ที่ครับ
Just me and you,
เป็นไงครับ
And as the years go by,
หนี มาล่องนี้ โอ้ยชิว
You're gonna see it's our destiny, 'cause you got a friend in me. Yes, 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 you got a friend in me. Come on.
อันนี้คือทำอะไรครับท่าน
ลวดหนามออกเลยครับท่าน
เขาเขากั้นลวดหนามทำไมอ่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ที่ ซับศิลาทองนะนี่ไงเขาเรียกผา UFO เห็นว่ามันจะมี แล้วเดี๋ยวก็เลี้ยวซ้าย เป็นหน้าผาแล้ว ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนใจนอนที่นี่ก็ได้ครับ
นู่นหรอ
ออฟโรด
โอ้
มาบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยครับ
ไม่บ่อยนะครับ
ครับ
รู้สึกเสียววะ
เสียวด้วย
เสียวด้วยนะ
ยกหินหนักด้วย
ยกหินหนักด้วยเดี๋ยวปวดหลังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอีกว่ะเฮ้ย มีอีกว่ะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เอาไปก่อนละไปขับก่อนละ ถึงแล้วเว้ย เอาละครับ นี่ก็คือลาน UFO นะครับเนี่ยแหละที่กูต้องถ่ายโดรน
We've never seen a day, no,
อ่างเก็บ น้ำลำตะคองนะครับ
never held a hand, no, but found a way to feel the same. I've never flown for hours to make one city ours and check the weather where you were. I may never leave you now, 'cause I have finally seen you now. I may never leave you now, 'cause I've been waiting on your eyes to set in mine. I go ahead and fly away.
ขึ้นมาอยู่ที่ ลาน UFO นะครับ
Travel with my thoughts and get to you somehow.
ก็เป็นลานกว้างๆแบบนี้ครับ ก็รถก็ทำได้นะครับ
I go ahead and fly again,
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ หน้าทางเข้าไร่ฝนเทียมแล้วนะครับ
'cause everything
เขาบอกว่าเจ็ดกิโลนะครับ เจ็ดกิโลจากปากทาง ก็จะถึงจุดกางเต็นท์ไร่ฝนเทียม ไร่ฝน ต้องขับสี่ไหมครับเนี่ย ขับสองก็ไปได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทางสวยดีครับ รถดับแล้วสตาร์ทไม่ติด ไม่ติดคือไม่ติดเลยอ่ะ ก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วสตาร์ทติดครับ น่าจะเป็นที่ vacuum เพราะเมื่อกี้สตาร์ทไม่ติดอีก แต่พอเพื่อนฟุกเอานิ้วไปอุด ที่รูที่ท่อที่ขาดเล็กกระติ๊ดเดียวได้นะ มันก็กลับมาติดใหม่ ก็นี่แหละครับ ขับรถเก่าๆก็ต้องรู้ว่าอะไรคืออะไรนะฮะ จะถึงแล้วครับ นิดเดียว ครับผมกับสองชั่วโมงที่หายไป
จะเป็นลมครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ทั้งแดดทั้งลมครับ แล้วก็ท้องว่างเกิน
ตัวแสบคือ
ตัวแสบคือลม แล้วก็ดินที่นี่ครับพื้นที่นะครับเป็นหิน
สมอบกครับ
ระบบครับ
มันตอกไม่ลง โอ้โห มันเป็นหินหมดเลยครับดูดิ ตอกไงก็ตอกไม่ลง แต่วิวครับ
แต่อยู่
เราจะรอดไหมวะฟุก
ไม่น่าไล่ฝนเทียมไม่มีจริง มีแต่ฝนจริงที่มาแล้วเนี่ย
We've never seen a day, no,
เดี๋ยว ไปลุ้นกัน
never held a hand, no, but found a way to feel the same.
I've never flown for hours to make one city ours. Check the weather where you were.
ตอนนี้เป็นไงครับอาจารย์ฟุก
สบายครับมากสบายมากเลยครับ
I may never leave you now,
คือฝนตกนะฮะ
ตกมากครับข้างนอก
แล้วก็เรา ไปตึงผ้าเต็นท์ให้มัน
'cause I have finally seen you now.
เนี่ยครับ ให้มันคุมไว้
I may never leave you now, 'cause I've been waiting on your eyes to set in mine. I go ahead and fly away. Travel with my thoughts and get to you somehow. I go ahead and fly again, 'cause everything I see you already are to me. Already are to me.
เอกเลยวะ
อะไรครับ
ยุงอะ ตัวเอกเลย ตอนนี้ก็ยามเย็น ของที่นี่
Is raging
ไร่ฝนเทียมนะครับ
the wars are going nowhere.
บรรยากาศดีมาก ไม่ว่าจะ
I just want to
ฝนมาหรือฝนไป ก็ดีหมด เสียงฟ้าร้อง
seem insane
เสียง
out of nowhere.
แมลง เสียง คน
Somehow I check the weather again.
ดีทุกอย่างครับ เงียบ
I may
เป็นวันที่เหนื่อยมาก
now,
มากมาก เหนื่อยตอกสมอ มือพองเลยฮะ เพราะพื้นมันเป็นหินหมดเลย วันเสาร์อาทิตย์นี้ผมตื่นตีสี่ติดๆมา หลายวันแล้วทั้งจริง กลับกันควรจะตื่นสายๆ แล้วก็วันธรรมดาตื่นเช้าใช่ไหม กลับกันนะ วันเสาร์อาทิตย์ตื่นเช้ามากครับ เพื่อมาใช้ชีวิต ก็อย่าลืมมาใช้ชีวิตกันนะครับ ใช้กับครอบครัวบ้าง ใช้กับเพื่อนบ้าง ใช้กับตัวเองบ้างนะฮะ หลากหลายแบบกันไปนะครับ ตุ๊กแกเริ่มร้องแล้ว ก็เดี๋ยวจะให้เขามาเสิร์ฟหมูกระทะแล้วครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้า คืนนี้มีดาวไหม ไม่แน่ใจครับ เรามาเพื่อทางช้างเผือก แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีไหมก็ แต่ฟ้าเริ่มใสนะ หลังจากฝนที่ตกมาตลอดทั้งช่วงเย็น ชะล้างฝุ่นละอองในท้องฟ้าออกไปบ้าง ทางช้างเผือก เขาก็โผล่มาให้เราเห็นนะครับ ก็ทำให้คืนนี้กลายเป็นที่น่าจดจำสำหรับผมไปอีกหนึ่งคืน ก็เป็นอีกสองวันหนึ่งคืนที่ช่วยชาร์จพลังให้กับผมได้เป็นอย่างดี กับที่นี่ไร่ฝนเทียม ลานกางเต็นท์กลางหุบเขาเล็กๆ ที่แม้จะไม่ได้สูงเสียดฟ้า หรืออากาศหนาวเหน็บแบบภาคเหนือ แต่เราก็รู้สึกว่าถูกเติมเต็มจากทุกสิ่งรอบๆตัวไปอย่างง่ายดาย แล้วก็มีพลังพร้อมสำหรับทุกเรื่องที่จะเข้ามาในชีวิต ก็อย่าลืมที่จะพาตัวเองออกไปชาร์จพลังกันนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นการเที่ยวในแบบของผม แต่เป็นแบบที่ตัวคุณก็รู้สึกว่า ถูกเติมเต็ม สวัสดีครับ